สวัสดีครับผมวันนี้รถลองกองครับลงโค้งเอราวัณ ลงโค้งเอราวัณครับมือนี่ คนเมืองหนาวมาหอดพอดีครับทุกคนครับมือนี้เลยหัวตะลงมันหมาด น่าจะเป็นเดี๋ยวสอบถามนิดนึงน่าเป็นเศร้านี่ครับ คนเมืองหนาวหัวตะมาหอดพอดีครับ เดี๋ยวไปถามก่อน นี่ครับน่าจะสาดโค้ง
คนเมืองหนาว
นู่นครับรอย
อีสานอินดี้
มันเป็นสองคันหน้าครับรถคันนี้นู่นครับ
Channel
เข้าโค้งมาหนักแล้วมันเบี่ยง ปาดพอปาดแล้วสะบัดเลย ลงเลยครับนู่นเลย เสาไฟฟ้าหลักนี้ขาดครึ่งเลยครับ เห็นไปเมื่อวานครับคันนี้ครับสองคันหน้าคันนี้ไปเมื่อวาน ประมาณช่วงเช้า เช้าหรือสายๆหน่อยนี่แหละครับ ลองกองอุตรดิตถ์ครับวันนี้ สะเต็มถนนเลยทุกคนครับ โอ้คุณ ฝั่งนู้นแหลกระยับหมดเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอยก่อนครับทุกคนนู่น มันเลยโค้งนะครับโค้งนี้ระวังนะครับโค้งเอราวัณ นี่ครับนี่นี่นี่มันเป็นสองคันหน้าครับทุกคนรถคันนี้ ดูรอยคานหลังมันปาดมาครับ เบรกก็ไม่อยู่ รอยถากมาเลย นู่นนะครับ หญ้าริมฟุตบาทนี้แตกระยับเลยครับ โอ้เนาะน่าเสียดายลองกองครับทุกคน เดี๋ยวพามาดูของในรถครับ คนขับปลอดภัยทุกคนครับ คนขับปลอดภัยเพราะว่ารถตัวนี้มันเป็นซีรีส์เจ็ดไอ สองคันหน้าเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าเนาะครับเนาะ นี่เลยของยังเหลือบนรถอยู่เลย แต่พวกหล่นออกมานี่ไม่เหลือ ไม่เหลือสักชิ้น ลองกองอุตรดิตถ์นะครับ ป๋ามันลงประมาณกี่โมงป๋า ช่วงเช้าไหม
โอ้ไม่รู้เหมือนกันครับ
เหรอ นี่ครับสอบถามใครไม่รู้นะครับ
แล้วก็เอาไปทางล้อเลย
คนขับก็ คนขับปลอดภัย ครับมันเป็นสองคันหน้าคันนี้ครับนี่ ครับ แหลกหมดเลย ขับแหลกระยับเลย คนเหยียบสิแม่
เหยียบแล้ว เจ้าเรียก
อืม เขาจ้างมาเฮ็ดบ่
พละ
อ๋อ ครับ
เก็บเอาไปหลายผู้ละคนเอา เอาใต้เอาลูกอ่ะ
ลงประมาณจังโมงแม่ รถลงประมาณกี่โมงครับ
ว่าไปตีสามมาสั่นเขาเจ้าว่า
ตีสาม
ตีสาม
ครับลงตีสามนี่เองครับ
เออได้ยินว่าตีสามมาตั้งอุตรดิตถ์ก็บอก
อืมประมาณนี้เนาะ ครับลงตีสามรถคันนี้มันไปช่วงเที่ยงเมื่อวานเองครับจำได้เลย ไปเมื่อวานด่วนมากนะครับวันนี้ลงมาถึงที่ตีสาม มาจากอุตรดิตถ์ครับ โอ้ เอาโลละห้าบาทโลละห้าบาทครับ เพื่อนให้ข่อยมาเก็บเงินนะ <laughs> แซ่บบ่หวานบ่แม่
หวาน
ยังหวานอยู่บ่ แสดงว่า ลดความยังบ่เสียอยู่ความหวานกันเลย บ่แม่นมันหวานนี่บ่เหรอ โอ้ ว่ามันบักลำไย
หลายครับหวานดีเองวะ
หวานคักกีตา ว่าคันไม่เห็ดพอนี่จังละมื้อนี่
ไป
<laughs>
พอเราเนี่ยสักเพชรพอ
คันเห็ดพอนี่ว่าจังละครับนี่
น่าเพิ่งเงินขวดทั้งเคียเบิ้งทั้งบีเบิ้ง
เอ อ
เห็ดพอเพื่อนเน่าก็บ่เอา
ครับ
เปลี่ยนไปต้นไม้ก็บึ้นบึ้นมากก็
นี่ครับทุกคน กำลังเก็บกู้ครับตั้งแต่ตีสาม แต่คือของเนี่ยที่มันแตกเนี่ยคือเขาบอกเต็มถนนเลย ช่วงตีสาม หลับในไม่ไม่รู้นะครับเพราะว่า ช่วงตีสามแหละครับเพราะว่าเมื่อวานผมจำได้รถคันนี้เขาวิ่งอยู่ประจำรถไอ้ผลไม้คันนี้วิ่งเส้นนี้ประจำแถวนี้ประจำ สองคันหน้าคันนี้ซีรีส์ เจ็ด ไปเมื่อวานนี่เองนะครับผมจำได้อยู่เพราะว่าเมื่อวานมา อยู่แถวเอราวัณ โอ้ อีตัวแต่เจ้าของของผลไม้แหละครับเนาะ ผลไม้เตรียมรถเลยครับยังเหลืออยู่ครึ่งรถ เหลืออยู่ครึ่งรถแต่ช่วงข้างบนที่เทิร์นขึ้นมานี่เพราะว่า ปกติก็ใส่นี่สูงมาก ครับเพราะมันเป็นสิบล้อ ใส่สูงเลยแหละ ครับผมก็เจอกัน อี พี หน้าครับผม
บริการขายถุงนะคะ
สวัสดีครับผม
ขายด้วยค่ะ
ก็คนขับปลอดภัยนะครับ
บริการเข็นด้วยค่ะ
ใครจะเอาลองกองฟรีก็โค้งเอราวัณนะครับ